ออกมาปุ๊บก็คือสายตาชัดเหมือนเกิดใหม่ค่ะ ใช้เวลาพักฟื้นจริงๆเนี่ยแค่หนึ่งคืน สวัสดีค่ะ อุงเอิงเองค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเอิงเป็นคนสายตาสั้นมากนะคะ เอิงเนี่ยมีถ่ายงานเยอะมากทำให้เราไม่มีเวลาพักฟื้นได้รับคำแนะนำให้ลองมาทำเลสิกที่ Laser Vision ก็ได้มีโอกาสเข้าไปปรึกษากับคุณหมอค่ะ จะบอกว่าชิลมากๆ เข้าห้องผ่าตัดแค่ประมาณ สิบห้า นาทีเองค่ะทุกคน พอออกมาปุ๊บก็คือสายตาก็ชัดเจน หลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตเป็นปกติเหมือนเกิดใหม่ไม่แสบตาไม่ไม่เป็นอะไรเลย นวัตกรรมของเขาเนี่ยดีจริงๆแล้วก็คุณหมอก็คือเก่งมากๆทำให้เราแบบสบายใจได้เยอะมาก ตอนนี้ก็ครบแล้วหนึ่งอาทิตย์ค่ะที่เอิงทำมา ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ แล้วก็ตาก็มองเห็นชัดแจ๋วก็คือประทับใจมากๆ พี่ๆก็บริการดีสุดๆ คือโอ้ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรค่ะ แต่อยากจะบอกว่ามาเถอะไม่ต้องลังเลค่ะทุกคน Laser Vision ดีจริงๆค่ะ